กลับมาอีกแล้วนะครับกับ Chris English Online Course of the Month February นั่นเองนะครับหรือจะเรียกว่า February หรือ February นั่นเองครับ ก็คือเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็จะถือว่าเป็นคอร์สแรกประจำปีนี้เนี่ยนะครับ คอร์สนี้มีชื่อว่า Pronunciation Phonics and Accents นั่นเองครับ การออกเสียงเสียงต่างๆของตัวอักษร และสำเนียงนานาชาติแบบดีที่ชาวโลกนั้นยอมรับต้องทำกันอย่างไร ต้องเรียนกันอย่างไร ต้องฝึกและต้องพูดกันอย่างไรนั่นเองครับ ดังนั้นอยากจะบอกเลยนะครับว่าคอร์สนี้เนี่ยนะครับเราเรียนกันทั้งหมด สิบ วันนะครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้ตามวันเวลาที่เราเห็นกันตรงนี้เนี่ยนะครับเหมือนเดิมครับผม Ajarn Chris ก็จะมาสอนคุณในแบบรูปแบบ Zoom นะฮะแล้วก็เป็นแบบ Facebook Live แบบ Broadcast Live และรวมถึงจะมีไฟล์ พี ดี เอฟ เข้ามานั่นเองครับดังนั้นในคลาสของผมนอกจากจะสอนภาษาอังกฤษเราจะให้ข้อคิดรวมถึงวิธีการฝึกวิธีการเรียนที่ถูกต้องวิธีการใช้ภาษาอังกฤษที่ถูกต้อง แล้วก็สำคัญที่สุดอีกอันหนึ่งก็คือ ให้กำลังใจให้คุณได้ปลดล็อก แล้วก็ปลุกยักษ์ที่ให้คุณนั้นกล้าพูดภาษาอังกฤษแบบสไตล์ของคุณ แต่เป็นความถูกต้องของโลกนั่นเองครับ ดังนั้นอย่ารอช้านะครับ รีบสมัครกันได้แล้วเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเองเนี่ยนะครับ เหมือนเดิมเนี่ยนะครับ โอ้ยคลาสละ เก้าสิบเก้า บาทเองครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับ สิบ ครั้ง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท คลาสละ เก้าสิบเก้า บาท ผมสอน สอง ชั่วโมงบวกบวกๆกันทุกค่ำคืนกันที่เราเรียนกันนั่นเองครับดังนั้นรออะไรอยู่ครับ ถ้าอยากจะออกเสียงดี สำเนียงเลิศก็อยากจะมี pronunciation ที่ดี มี accent แบบนานาชาติ ก็อย่าลืมนะครับ เข้ามาเรียนกับผมและรับรองครับว่าคุณจะได้ข้อคิดข้อมูล และก็ความถูกต้องของการออกเสียงภาษาอังกฤษที่เยอะมาก ๆ แบบที่ไม่เคยเจอจากที่ไหนมาก่อนอย่างแน่นอนครับ และพบกันในคอร์สนี้นะครับกับ pronunciation phonics and accents นั่นเองครับ ออกเสียงดีสำเนียงเลิศค่ะ